สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์สผมทุกคนเด้อพี่น้อง วันนี้สาวตีบออกมาหน้าพี่น้องมามัดเขาเนาะ หลังจากเข้ากะ ข้าวีอะเกี่ยวเขาเลยพี่น้องเอ้ย ผ้าเอาเนาะเพราะว่าเฮากับฝ้าวแล้วยานว่า มันบ่ทันปีใหม่ มันก็บ่มีคนแน่เนาะเฮ็ดกับแม่กับพ่อ สามคนวันนี้ก็ตัดเขาไปหลายหลายพอเราตัด แล้วเราก็ไปเฮียนเนาะเฮาก็สิลงมามัดกับอีเมแต่เช้าพี่น้อง เพื่อว่ามันสิบ่แล้วเนาะตอนแรกอีกสามสี่ให้ ฮะ เออเออ นี่พี่น้องหน้าเฮาก็ แถวนี้แล้วบ่ได้เนาะ ย่างเบื่องนี่พี่น้องเลยนี่ดิ ย่างแถวนี่ นี่จะให้บักใหญ่วันนี้ เดี๋ยวจะมาจ่อยอีเมกันเนาะ แดดแท้แดดทั้งมัดทั้งตอนแรกแล้วก็ตอนเช้าเนาะ อยากมันบ่เดียว พี่น้องอีเมเรามัดถาก็ลงมาน้ำดังเด้อ โอ้พอละตัดได้อันนี้ซองให้เนาะ แล้วก็ อยู่เบื้องน้ำตะกะน้ำเนาะซองให้ มัดแล้วก็คนละกองไว้ข้างหน้ายายไว้จังซี่พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้คนกองโฮมใหญ่เนาะ ถ้านะเขาเจะก็พ่นเขาเลยเขาเดี่ยวเนาะเดี่ยวตัวซุกเขาเจะก็พ่นเลย ยังหน้าสติประมาณอยู่เห็นเด้อพี่น้องยังแถวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยว ท่านปีใหม่อยู่บ่เนาะ <laughs> ไปพาสิไปมัดซอยอีแม่ก่อน มัดเป็นมัดเป็นมัดแล้วก็คนกองไว้ข้างหน้าวันนี้ มาทั้งตอนเสาร์แล้วก็ตอนแรกอย่ามันบ่เดี่ยวเนาะ มันลายให้ เขามันหลบมาได้ง้อผ่า ไปสติขอตัวไปมัดเขากันเด้อพี่น้อง ไปทุกคนตอนนี้เขาเมื่อยแห้งแล้วเนาะ มาแทงที่สองบ่เดี่ยวสัมพี่น้องเอ้ย เดี่ยวให้เดียวเนาะ แดดร้อนแห้งอยู่ที่พี่น้อง ดีแต่มันเย็นเนาะมันโดม ห้าสิขึ้นไปเนาะตอนแรกมันสิลงมามัดใหม่พี่น้อง เมื่อยหลาย มาเดี๋ยวเครื่องให้ชนะว่าเป็นให้หนึ่ง ซุ่มมาให้เดี๋ยวเนาะเบื้อง อิหยัง มานะ ขอยาอันมันงัวตัวนั้น ไปทุกคนให้ขึ้นก่อน เสียวมันไปใส่เอ้ย นี่เราจะเอางัวไปกินน้ำกันเนาะจึงสิขึ้นเมื่อ หอนก็หอนแท้ๆเดี๋ยวเราตัดน้ำดัง เราสิเดี๋ยวก่อนเฮาได้ ดีแต่มันลบนะพี่น้อง เลนาสติปัญญาซ้ำนี่ เปิดนี้ก็เดี๋ยวเนาะ แต่คือสิบ่เดี๋ยวง่ายอีกประมาณถีบหนึ่งพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งเขาก็กองยายถั่วข้างหน้า ไปเอาหัวกินน้ำแล้วก็ขึ้นมาตอนแรกนะลงมาใหม่เนาะ โอ้ตอนนี้ทุกคนเอาหัวมากินน้ำเนาะก่อนจะขึ้น หิวน้ำคือคือกันกับคนนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเอาให้กินกับคู่หนึ่งก็เบิดนะคะเบิดแล้วบ่ กินได้ไหม ฮอนเดี๋ยวแท้ๆเอ้า อีเมลเรา เป็นมาตัวยังอีกสองตัวอยู่ข้างหน้าพู พี่น้องเอ้ยเขาสติมันหลบไงพอตัดบ่ได้เนาะเบื้องนี่ สิได้เกี่ยวหั่นดิตัดแต่ทั้งขางทั้งกลางยังเป็นอันเดินอยู่ เหนื่อยได้เนาะ คนตอนนี้สิลงมาเขาอีกรอบแรกเนาะเวซื้อหนามกับเอวัน
สบายดีพี่น้อง
พอได้มาซื้อตั้งแต่น้ำอยู่นี่แล้วข่อยกูมือกันว่ามันอันนี้ มันหอนได้เนาะ
มันหอนแห้งเนาะ สามสิบเก้าองศาเฮ้ย
จนแล้วจังว่าข่อยจะสิเปื่อยข่อยจะนอนข้าห่มนะ
บ่เป็นมื้อนี้สี่สิบองศาบ่
ฮ้อนก็ฮ้อนโพดฮ้อนเดือ
หอน
เซเซ
ห้าโมงค่ำ
เกิน
เออ
ตีสามโมงทันดุกของเฮา
แม่นแต่ว่าไข้อยู่ดอกยามนี้มันคำสา
ฮ้อนก็ฮ้อนพี่ลึกพี่เหลือ
เพื่อสิเดียวให้หนึ่งจะสิไปดม แดดแต่แดดว่าพี่น้องเอ
ว้าวอยู่ คิด้ก่อนนะไม่วิ่ง
ย
เราเองที่มาถึงช่วงสงกรานต์เลย
สุขใส่สงกรานต์พี่น้อง
มันสิเห็น สิชุกเลยเด้
อืม
สิชุกใส่สงกรานต์เหมือนได้ของเรา
เนาะ ขอยังยานบ่เดียวท่านสงกรานต์อยู่นี่
ใกล้แล้วบ่ใกล้แล้วบ่สิแล้ว
เออยังสิหาให้ มัดมือละให้เกือบบ่แล้วไอ้น้อยเอ้ย ฟักเลยอยู่ข่อยสิตายข่อยหอนข่อย โอ้ยไรมัน
แก้ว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 ช้าเดี๋ยวจะไปไก่มานะแก้ว
เออ เพื่อนเอ้ยตอนนี้ลงมามัดเขาตอนแรกเนาะ แดดแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยตอนแรกยังบ่มีลมเนาะ ร้านกับคนลงมาคนช่วยกัน เด็กพี่น้องเอ้ย หอนแถหอนว่าเอ้ยหมอนี่ สี่สามสิบเก้าองศาพี่น้องเอ้ยอุณหภูมิ แดดว่าให้เบาแล้วแดดจะตะเวนตกผู้เลยพุ่นน่ะพี่น้อง พอสตีบกับสิมาตัดเนาะเราบ่ได้เราบ่ได้มัด ค้นกองไว้ให้หน้าสันเนาะ บาดเท่าแล้วเขาตัดเขามัดแต่เขาจังค้นโหมกองใหญ่พี่น้อง โคตรเมื่อยเลยผู้ห่อนแดดเรียโร มาแต่เสาผู้ก็อีเมให้บ่เดียว เมื่อยแห้งก็ได้ขึ้นเนาะ เพื่อสิมัดสิค้นพี่น้องเอ้ย อ่ะเนี่ยสตีฟสิ มัดก็นอกเผาเดียว เผา <coughs> มันจิ มันจิคำก่อนนะนะ ตัดไปตัดมาจักกะสตายพี่น้องเอ้ยบาดนี้จิตบ่ได้ คนคนก็จะตายเพราะคนจักก็ตายเพราะจักวันนี้ตัดบ่แล้วให้คักๆ เฮ็ดจะได้บาดนี้สิเด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยแดดร้ายเนาะ โอ้ ตะเวนแดดจนเท่าตกผู้เลย อีตอนนี้พอ น้ำมันมันบ่ลงมาจัก ยังแถวเดียวนะ เสียอยู่บ่ จักก็ดิ แล้ว <laughs> จักตายแล้วแม่ <laughs> สิได้เกี่ยวแล้วบาดเนี่ย ทุกคนไอ้ตอนนี้ก็ขาวสุกทั่วไปแล้วเนาะ เรื่องนี้มาทันแล้วบางแน่มันดมพี่น้องเอ้ย ปูสาดเบิดทางกลางสิได้เกี่ยวแล้วนี่ ผู้ จักเขาก็ตายเลยยะในเกี่ยวเบิดหนีก็บ่จัก บ่ได้เอาง่ายดอกเขาง่ายมันดีเนาะ เป็นพวงเป็นหมาเป็นผัวอยู่ผู้ ถ้าสิลงไปมัดอยู่เบื้องไห้ตะกะเนาะ เบื้องนั้นมัดเดียวเลยยังแต่คน กองทั่วขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ดิ ถ้าเสียมากองเสนีประเดี๋ยวเนาะ ไป ไปมัดอยู่ผู้ซองไห้บักง่ายพอละตัดไหว ผู้เบิ่งมันโดบมึงเนี่ยพี่น้องปูสาดบ่ได้ เหลวไปทั่วดอกแนวนี่ หอดแดดก็หอดแท้ๆ ปูสาดไปเลยเนาะแม่เนาะ
ตัดให้ก็บ่ตัดได้ ป้าว่าท่านชู แล้วสิป้าให้มันลงป้าให้หมู่เกี่ยวเด้ ตัดออกไปนั่งมือนั่นแหละออกไป
คงจะไปตัดผุนแล้วก็ไปพุ่น
เพราะเราว่าท่านชูท่านชูตายใช้จะมันดี
<laughs> ไป นี่ให้ตะกะตัวนี้ก็ลบ มันรักเขาเนาะเขามันยากมันก็ได้ดบ ห่วง ไงได้พี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่เห็นสตีฟนะมันมีมือกล่องเป็นมือกล่องเอง ทั้งเห็ดเบียกน้ำทั้งเห็ดถ่ายคลิปน้ำ อ่ะ ข้างในตัวนี้มันดม โอ้ พอเรา ตัดไปได้แล้วตัวมันดมก็เกี่ยว เฮาบ่ได้เกี่ยวเฮาค่ามัดเนาะมดมือบ้านนี่ก็มัน ตอนเช้าตอนแรก มัดก็มัดดิ ไปมัดเขากันเด้อพี่น้อง ทุกคนตอนนี้ก็เมิดแล้วเนาะแต่เป็นพวกที่ตกลินตกผู้ ไปไปเบิ่งอีโฟก็อยู่นี่ พี่น้องเอ้ยเอาสิเดียวหน้าก็บ่เดี๋ยวสับจักตายโจ้ย เดี๋ยวอีโฟแล้วก็มามัดเนาะวันนี้เพราะว่าจักมันตัดบ่ได้เลย มามัดซอยกันนั่นดิ แต่อีตัวนี้ผ่าอยากเดียวก็บ่เดี๋ยวซ้ำ <laughs> สิเดียวท่านปีใหม่บ่เนี่ยเอานี่เจ้า โอ้หมดแล้วเนาะพี่น้อง มัดไอ้นี่เดียวไอ้นั่นก็คือสิบ่เดียวหรอกกู ง่ายได้เดี๋ยวเทเด็ดมา อะไรพี่น้อง ค่ำแล้วเนาะตอนนี้ก็ดิ เดี๋ยวให้ที่สองเนาะ พอกับอีแม่มามัดซอยกันจักกระต่ายพี่น้องเอ้ยสิบ่แดดเลยเด็ ค่ำแล้วเนาะสิได้พากัน ค้นเขาให้นี้ไว้กองแล้วก็สิขึ้นเนาะ เป็นคลิปที่สาวตีพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งการเกี่ยวเขาอยู่ไฮ่อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเบียกเนาะจนมัน คุ้มคุ้มเขาอย่ามันบ่แล้วปีใหม่งั้น เฮาสิได้อย่ามันดงก่อนนะคันเฮาพักเฮ็ดเฮ็ดน่ะนะอย่ามันดมละนี่ก็ยังดมบ่ได้เนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวตีก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเบิ่งในคลิปต่อไปให้สาวตีบเด้อฝากเบิ่งโฆษณาให้กันเด้อพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้า